อย่าลงไปเวทนา พี่พี่ไปอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยดิเป็นไร
โดนคุณไสยครับ
โดยคุณใสไม่ต้องบอกชื่อนะ
โดน
ใครทำรู้หรือเปล่า
พอรู้อยู่ครับ
เป็นใคร เขาเกี่ยวข้องกับเรายังไง
บ้านบ้านใกล้เรือนเคียง
บ้านใกล้เดินเคียงเขาทำเพื่ออะไร
ไปหาหลาย ๆ อาจารย์เขาก็บอกว่าเขาอิจฉาผมก็ไม่รู้
แล้วอาการเราเป็นยังไง เมื่อเขาทำคุณใสใส่เราแล้ว
มัน
ปวดตรงไหน
เดิมอะแฟนโดนหนักเขาเขายังไม่มา
อืม
เขาให้ผมกับลูกมาก่อน
มาลองของก่อน
ไม่ไม่ใช่หรอกครับ
เออเออเออ
แบบ แบบมันมาหลายอาจารย์แล้วไง
อาการเราเป็นยังไงล่ะ
เขาอย่างอย่างผมนี่
เออ
ก็คือมันจะไต่ตามตีนตามอะไรบางที
มันมีตัวอะไรไต่มาใช่ไหม
ครับมีเหมือนกับตัวไต่
เออแล้วไง
เดี๋ยวนิ้วมือมั่งตีนมั่ง หน้าอกมั่ง
เป็นมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณสิบปีอยู่ก็
ไปหามากี่อาจารย์แล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นเป็นร้อยแล้วมั้ง
ฮะ
ลูกลูกนี่โดนมีอะไรแฝงอยู่
นอกจากมันไต่ตามตัวแล้วเรายังเจ็บปวดอะไรตรงไหนหรือเปล่า
เข่าครับ เข่า
เขาเป็นยังไง
เข่านี่รู้สึกปวดบวมเวลาเดินเวลาอะไรพวกนี้เคยวิ่งได้มันก็ก็แบบจี๊ดจี๊ดอะไรพวกนี้
อืม แล้วเป็นตรงไหนอีก หมดแล้ว
ก็ก็ตรงข้อพวกนี้ครับแบบ แบบเป็นเป็นในหายจี๊ดจี๊ดนะ
ไปหาอาจารย์เป็นร้อยเลยเนี่ย
โอ้โห ไปทั้งของจริงของปลอม ทั้งแบบสู้ไม่สู้มั่ง
เออ
อ่า
เอออ้าวแล้วคุณลูกเป็นอะไร หนักกว่าเหรอ
หนักหนักก็
เป็นยังไงคุณลูกเล่าให้พี่ฟัง
อ๋อรู้สึกร้อนๆอยู่ข้างในครับ
ร้อนอยู่ข้างใน
ร้อนร้อนอยู่ในร่างกาย
แฝงบางทีเป็นคนแก่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
เป็นคนแก่บางทีก็ด่าว่าพ่อแบบว่า กูไม่ใช่ลูกมึง
อืม
เรียกชื่อ เรียกด่าเวลาเขาเขาเขาเป็นเขาเขาไอ้นี่เขาไม่รู้ตัวเขาเองหรอก
อืม
เราก็เข้าใจว่าว่าไม่ใช่ตัวเขาแบบอย่างนี้บางทีก่อนวันโกนมั่ง วันโกนวันพระอะไรทำนองนี้
เอาขับแล้ว ฟังเรียบร้อยแล้วทำพิธีแล้ว ไปทำสักคนละหกร้อยนะ วัดไหนก็ได้นะ เขาเรียกตู้ชำระหนี้สงฆ์ค่อยๆทยอยทำไปก็ได้นะ ทีละร้อยสองร้อยถ้ามีเงินเยอะก็ทำไปทีเดียว แต่รีบทำหน่อยก็ดีชำระหนี้สงฆ์ใกล้ๆบ้าน อุทิศให้กับนี่โดนอะไรมั่งเนี่ย พญานาค พญานาค พญานาคเป็นร้อยเลยแล้วก็ เอ่อผีไตโหงแล้วก็หุ่นผีด้วย เวลาทำบุญอุทิศอย่างนี้นะ
ครับ
พญานาคทั้งหมด ผีไตโหง แล้วก็หุ่นผี เจ้ากรรมในเวรทั้งหมด อันนี้โดนอะไร
ไว
เหมือนกัน
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
กลับก่อนนะคะ
ลาก่อนค่ะ
ปลอดภัยนะ
จ้ากลับก่อนนะคะ
โชคดีโชคดีโชคดี
วันตรงนี้ก่อนแยกไปเข้าห้องน้ำ
เอาสร้อยมาน้องมาสร้อยมา
เออเข้าไป
เดิน อยู่เฉยก่อน เดิน เป็นไง
เออ รู้สึกเบาอาจารย์
ขับหมดแล้วไปรีบไปทำบุญ
ครับ
หันไปศูนย์ถึงร้อยร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็น่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
ไม่มีอะไรแล้วไปทำบุญ
ครับ
น้องก็ไม่มีอะไรแล้ว เดินได้เลย
ครับ
เอาโล่งหรือยัง
โล่งครับ
ศูนย์ถึงร้อยน้องโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออเก้าสิบครับ
เออ เอาไปทำบุญนี่ไปขอพรพระหุ่นเขาร่ำรวยนะ
รีบไปทำนะ
ครับผม